สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมารบูรพาพระเครื่องครับวันนี้เราจะมาส่องพระกันต่อครับก็คือพระเนื้อโลหะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเป็นพระ หนึ่งในเบญจ พระโลหะปิดตาเนาะเขาเรียกเนาะ หลวงปู่เอี่ยม วัดหนังครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ไม่ธรรมดาละครับ นะครับ ลูกศิษย์ของท่านก็ ยัง ล้นเกล้า รัชกาลที่ห้าโอ้โหเนี่ยครับคาถาที่เอาไปใช้ที่ยุโรป หรือลั่นสถานแผ่นดินครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าก็ไปเสร็จก็เสก ยาเขาอยากลองของกันเนาะเมืองนอกอยากลองของ ให้ขึ้นมาพยศ นะฮะตามเรื่องเล่าเนาะผมผมไม่ผมไม่เห็นหรอก ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าก็จับ ยามาเสกคาถานะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิเพียง ยืน ยาปอดมาครับ หายพยศเลยครับโอ้โห เป็นตำนานที่แบบ สุดยอดของความคลาสสิกนะครับ ฝรั่งเมืองนอกเมืองนานี่เก่งพระบารมีบ้างมากแหละครับโอ้โห กษัตริย์ ผู้ยิ่งใหญ่จากประเทศไทยจากสยามเราครับ ประกาศศักดาอยู่ที่เมืองนอก ชนิดที่ฝรั่งนี้อ้าปากค้างโอ้ my god เขาบอกนะครับ เป็นยังไงฮะหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับนี่แหละครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับล้วงนอกนะครับล้วงนอกนะครับเห็นไหม อันนี้คือระยะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่าเนาะของ โทรศัพท์เนาะ ขนาดของท่านนะครับก็ องค์นี้ ใหญ่พอสมควรครับนี่ฮะ อ่า นะครับขอโทษนะครับ นี่ก็คือ ประมาณสองเซน สองเซนครึ่งเลยเนาะโอ้ยกำลังถูกพิมพ์เลยฮะแล้วก็ ความกว้างก็ประมาณ หนึ่ง จุด หกห้าเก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 ้าเนี่ยแหละครับนะครับโอ้ถูกพิมพ์นะฮะความกว้างก็ได้นะครับอืม กำลังถูกพิมพ์พอดีเลยเห็นไหมฮะความต้องดูขนาดด้วยนะครับ ถูกพิมพ์ถูกพิมพ์เนี่ย สวยเนาะโอ้โห ดูยันเลยครับ นะฮะเขาก็บอกยันตรงหน่องตรงนั้นตรงนี้ ช่างท่านก็ปั้นไปตามจินตนาการของท่านแหละครับตรงนี้จะต้องมี อันนี้จะต้อง มาตรงนี้เสร็จปุ๊บเห็นไหมนี่เห็นเห็นนี่ขึ้นดูสั นี่เห็นไหม ตรงนี้ จะต้องมีอันนี้จะต้องมีอย่างนี้ ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมขีดตรงนี้นั่นว่าไปชี้ไปตามที่ตัวเองเห็นแล้วครับ คนดูก็โอ้ต้องมีอย่างนี้นี่ไงตรงนี้ไง ต้องมีอย่างนี้ นี่ตรงนี้แตกมาอย่างนี้นี่แล้วก็ต้องมีตุ่มตรงนี้นิดนึงเห็นไหมนั่น โอ้ยผมไม่เอาแล้วครับ อ่านี่นะครับเห็นไหมฮะ ผิวสวยเนาะดูนิ้วนะครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โอ้แค่นี้ก็ถือว่า ครบแล้วครับอันนี้อันที่ห้าอยู่นี่ครับ นิ้ว หนึ่งสองสามสี่ นะฮะโอ้นิ้วด้านนี้ก็ เนี่ยเห็นไหมฮะพอหล่อก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ก็ไม่แยกเพราะว่ารวมกันนะ น้ำโลหะก็เป็นอย่างนี้ครับเวลาเทหล่อเนี่ยด้านนี้ก็จะครบกว่าเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้านั่น นี่ตรงข้างบนก็ ก็ถือว่าโอเคเนาะ ในสภาพของงานหล่อเนาะ ผิวสิครับดูผิวดูผิวงาน เห็นไหมฮะ ตอนนี้ เราไม่เห็นเกณฑ์เห็นอะไรแล้วเราเห็นลักษณะของความตะปุ่มตะป่ำเนี่ย เนื้อเกินอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอยู่ที่เหรียญก็ต้องมี มีครับไม่ไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอกครับต้องมีฮะเหรียญหล่อต้องมี เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญหลวงพ่อกันก็ต้องมีอย่างเงี้ยครับแต่จะไม่ชัดขนาดนี้เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบ เป็นเหมือนรูปปั้นเล็กๆนะฮะเรียกอย่างนั้นดีกว่าเนาะเป็นเหมือนรูปปั้นซึ่งมี มีความเขาเรียกว่า มีจุดที่เป็นซอกเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเยอะก็เกิดเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เกิดความ บกพร่อง ซึ่งเป็นเสน่ห์เนาะผมไม่ถือว่าเป็นความอะไรผมชอบอย่างเงี้ยฮะรถผมก็ชอบรถเก่าๆฮะรถ Volkswagen เก่าๆผมชอบฮะแต่ว่าก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอกฮะเนี่ยฮะดูฮะ เห็นไหมเป็นก้อนจ้ะ นะฮะ แล้วก็ดูนี่อู้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่น่าจะเป็นรอยเข้า นะครับนี่ รอยเข้า เนี่ย ตัดช่อตรงนี้แหละผมว่านะ ตัดตรงนี้แหละ นี่ เข้านี่เลย นี่ ยังมีตะไบเลยนะ ออกมาแล้วยังแต่งแต่ว่าเห็นไหมไม่เต็ม นี่เป็นรูลงไปเลย รู โอ้จริงมีตรงนี้เป็นรูไปอย่างนี้เลยเห็นไหม ข้างในนี้ครับ ก็ต้องมีรัก อยู่ในนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้เราก็เห็นนะเพื่อนๆผมเก่งทุกคนเห็นไหมข้างในเห็นไหมฮะ <coughs> เนี่ย ก็ต้องมีคราบลักอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ ผมไม่ต้องไปดูขนาดนั้นหรอก เนี่ยดูแค่ผิวเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปลงกล้องแล้วเราก็เห็นแล้วนะฮะ นี่ นี่ความ เนี่ยลักหลุด จุดเห็นเนี่ยตรงนี้ยังมีลักอยู่โทษนะครับ ผมก็ขยับ จากเนี่ยอันนี้ยังลักไม่หลุด แต่ก็แปรสภาพแล้วเริ่มมีสีเป็นสีอ่อนๆเนาะ อันนี้หลุดแล้วเห็นไหมจะเป็นคนละสีกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่ ลัก อันนี้ก็เป็นหลุดออกมาก็จะเป็นสีอย่างนี้อยู่ ซึ่งจะมีกี่ชั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับลัก เนี่ย ตรงนี้ไม่หลุดนะเพราะว่าอยู่ในจุดที่เป็น อ่าเป็นร่องเป็นอะไรเนาะซึ่งสัมผัส ไม่ค่อยโดนสัมผัสก็จะติดอยู่อย่างนี้ คงไม่มีใครไปถูออกแล้วเนี่ยอยู่ในในซอกตามเนี่ยครับ ส่วนอันเนี้ยนูนก็จะเป็นอย่างนี้ครับจะมีการเปิดเนาะเรียกว่าเปิด ของหลักเปิดมา เกิดการสัมผัสบ้างอะไรต่างๆนานาครับเนี่ย หลุดก่อนแล้วครับอยู่ข้างบนอยู่ตรงส่วนที่นูนใช่ไหมฮะ ดูเลยเนี่ยโอ้ยเนี่ยเล่นแสงด้วย เพื่อนผมเก่ง เป็นเพื่อนทุกคนที่ติดตามแนวทางของผมเนาะ ถ้าถูกต้องเพื่อนๆก็จะเห็นอย่างนี้พอเราโดนแสงแดดเข้าไปปุ๊บ เขาจะเนี่ยเขาจะ ปุ๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้เอาแล้วเอาแล้วใช่ไหมฮะ ไม่ต้องไปหรอกฮะมาดูพิมพ์ดูนั่นดูนี่พิมพ์ก็ไม่มีพูดไปเรื่อย ผมก็ไม่อยากจะนั่นเชื่อได้ยังไงฮะ นี่นะดูนี่ถูกพิมพ์พอถามพิมพ์อยู่ไหนอย่าหาเรื่องนั่นไปนู่นอีกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกล้องกำลังขยายต่ำแล้วก็กำลังกำลังขยายสูงกันนะครับ เนี่ยสวยเห็นไหม ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเราทำไว้สวยนะเดี๋ยวเราไปดูกล้องลงกล้องกันเลยเนาะ จะได้ไม่นี่ โอ้โห ดูแล้วก็ทั้งคืนแล้วผมนี่นี่นี่ดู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 ก่อนนี่เห็นไหม เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเนี่ยการ เดี๋ยวก็มีเกินเดี๋ยวก็มีเป็นรูลงไปเดี๋ยวก็มีเกินเป็นก้อนมาอย่างเงี้ยนี่ฮะงานหล่อ ไม่มีแล้วครับ ตึงคมตึงคมเสี้ยนตองเสี้ยนตองอะไรยายายาเสี้ยนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวไปลงกล้องครับ อุ้ย นี่แค่นี้ก็เห็นแล้วนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมจะมีแบบเป็น เป็นใหญ่ๆเนาะเนี่ยเนี่ยไม่ต้องลงกล้อง สิบ เอ็กซ์ อะไร ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมีใยอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เริ่มเห็นใยแล้วขนาดลงกล้องโทรศัพท์นั่นเนี่ยเห็นไหม มีใย บริเวณเนี่ยนะใย ติดอยู่เลยนะครับครับ ไปลงกล้องกันครับ อืม สวย ครับเริ่มจากด้านบนสุดขององค์พระนะครับเนี่ยฮะ ลักท่านยังหนาอยู่เนาะขององค์นี้นะก็จะเห็นลักษณะอย่างเงี้ยฮะ แล้วแต่สภาพของการยึดเกาะเนาะว่าจะทากี่ชั้นอะไรยังไงนะฮะเรา ไม่สามารถลวงดูได้นะครับว่าฝีมือช่างของแต่ละท่าน จะลงรักไว้ในลักษณะไหนเนาะนี่ อันนี้คือผิวโลหะนะครับ ซึ่งไม่คมตึงครับมีการ เป็นขรุขระมีความขรุขระนะครับเนี่ยฮะนี่นี่ก็คือส่วนที่ลักยังติดอยู่เนาะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะพอมาถึงตรงนี้ เหนือมือที่เหนือนิ้วท่านนะครับ เราจะเห็นเลยครับเนี่ยครับ เหมือนกันนะครับ กับองค์ที่แล้วแล้วมาจะเห็นเป็นลักษณะของการ สะท้อนแสงตรงนี้เนาะเป็นขาวๆเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในกล้องขยายกำลังขยายสูงตรงนี้ก็คือกล้องพันเอกเนี่ย เห็นไหมฮะ จะเห็นลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็นลัก พูดกันอย่างนี้เลยไม่ต้องเป็นวัตถุอะไรเป็นผิวสีดำอะไรลัก อันนี้ก็คือลักที่ลอกออกแล้วก็จะเห็นเป็น กำลังจะสลายเป็นช็อก เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้ครับแบบเล็กๆแหละครับลักครับลงมาเลยนะครับ ผมเลื่อนลงมาเป็นแนวตรงเนาะเพราะว่าถ้าขยับไปซ้ายไปขวาก็จะ เสียเวลามากเนาะ เนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ครับ ยังเคลือบอยู่นะครับไม่เห็นผิวโลหะแล้วครับ ถึงล้างก็ไม่หมดนะฮะ ขัดออกก็ไม่หมดนี่เห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้ ลากเลยนะครับเป็นผิวของลักนี่ตรงนี้คือบริเวณน่าจะเป็นท้องนะฮะพระนาภีเห็นไหมครับ ความขรุขระนะครับ ความไม่เรียบของผิวโลหะ เราเริ่มต้นจากผิวของพระหล่อ ไอ้รูปรูปหล่อลอยองค์แล้วเขาเรียกเนาะนะเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็จะสังเกตเห็นผิวง่ายเลยซึ่งเราจะจดจำได้แล้วเราก็จะไปใช้กับพระเหรียญทีหลังเนาะอันนี้คือหล่อแน่นอนใช่ไหมฮะเนี่ย เนี่ยครับผิวหล่อแต่คราวนี้เนี่ยเราจะดูความเก่าคือดู ดูสิ่งที่เคลือบอยู่นะครับ ซึ่งผมบอกว่าเป็นลักนะครับแนวทางของผมนะครับเป็นลัก ซึ่งจะบ่งบอกได้เลยล่ะครับว่า ผ่านอายุครับ ผ่านอายุมาเป็นร้อยปีแล้วครับ เนี่ยเป็นชิ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ลงมานะครับครับ เนี่ยนะเมื่อกี้เป็นมือเนาะตรงนี้ก็จะลงเลยลงมาตรงที่ว่าจะเป็นเป็นที่ลงมาปิดทวารนะเนี่ยนะที่ว่าล้วงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเลขหนึ่ง เป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ เป็นไปหมดแล้วครับเนี่ย เห็นอย่างนี้เนี่ยสบายใจแล้วครับเนี่ย ทำไม่ได้หรอกครับ สร้างผีสร้างปีศาจขึ้นมาให้ทุกคนระแวงโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเก๊ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เออถ้าเก๊ได้อย่างนั้นก็เลิกเล่นฮะเลิกเลิกไปเลยฮะอย่าอย่าอย่าไปเล่นเลยฮะ เดี๋ยวนี้โอ้เขาเก๊ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ผมไม่ชอบ มาเลยนะฮะได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ มาเลยนะองค์ไหนก็ได้ชี้เลยนะครับทำให้เหมือนเลยนะ เอาเลยนะ เนี่ยครับเขาสร้างความหวาดระแวงให้ทุกท่านจนงงครับไม่กล้าหยิบเลยนะครับไม่กล้าหรอกครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเก๊ได้เหมือนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะมัน <laughs> เห็นไหมฮะอ่าเขาเรียกว่าอุบายออกอุบายฮะ ทำให้ หวาดระแวงที่จะไปหยิบพระล่ะครับ เนี่ยฮะ นี่ละ ทำให้ได้อย่างนี้นะ มีอย่างนี้อยู่ข้างบนแล้วก็มีไอ้ผงเป็นช็อกสะท้อนแสงได้พอลงกล้องพันเอ็กจะต้องเห็นเป็นใหญ่เล็กๆอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ยังเป็นปิดทองครับเนี่ยฮะไม่ไม่เห็นผิวโลหะหรอกครับ จะมาถามผมบอกเอาแล้วเป็นโลหะอะไรผมผมตอบไม่ได้หรอกครับนะฮะ สุดแล้วนะครับเดี๋ยวไปขึ้นกล้องพันเอ็กเลยครับเนี่ย ที่ขยายสูงกว่านี้เนี่ยเห็นไหมผิวถ้ามองอย่างนี้เราก็จะเห็นภาพรวมว่าผิวเป็นอย่างนี้ครับ พอพันเอ็กปุ๊บเราก็ก็จะเข้าไปข้างในอีกซึ่งบางทีเราจะไม่เห็นอย่างเงี้ยฮะความขรุขระเห็นไหมฮะเนี่ย กล้องอันนี้ก็มีลักษณะมีความดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเราจะเห็นภาพรวมนะครับเนี่ย ว่ามีความย่นนะ ถ้ากล้องใหญ่เข้าไปก็ปั๊บเข้าไปเราก็จะไม่เราจะไม่เห็นภาพรวมตรงนี้ครับเนี่ยอย่างเงี้ย ขยับมาอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเนี่ย ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ทำเป็นเหมือนเส้น เส้นขนมจีนเอามาเอามาวางใช่ไหมฮะเนี่ยฮะ วางบนหุ่นเทียนเอาเทียนเป็นขนมจีนแล้วก็มาขดเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เป็นอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยหล่อเลยล่ะครับ ถ้าถ้าผ่านการรีดการอะไรแล้วครับ ตึงเป๊ะแล้วครับก็จะมีไปในทิศทางที่เป็นระเบียบขึ้นนะครับไม่เป็นอย่างนี้ฮะเนี่ยขยุกขยุยอย่างนี้ไม่ใช่ครับนะครับอันนี้คือหล่อนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูกล้องพันกำลังขยายสูงขึ้นครับ เอาแล้วนะครับคราวนี้ก็จะมาที่กล้องกำลังขยายที่สูงขึ้นนะครับเป็นกล้องใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เห็นไหมฮะ ด้านบนสุดนะครับอันนี้สุดแล้วเนี่ย ด้านบนสุดนะนี่ เห็นไหม เมื่อโดนกับแสงไฟเราก็จะเห็น รายละเอียดแล้วครับ นี่ฮะเห็นไหมแป๊บเดียวนะครับ เห็นไหมฮะพอพอผมผมปรับ ปรับโฟกัสหน่อยเพื่อนๆจะเห็น อ่าเขาเรียกว่า สีที่แตกต่างเนี่ยครับคือทองครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูใหม่นะ มันจะทำให้เราเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยความ เห็นไหมฮะจะมีทอง พอพอโฟกัสเปลี่ยนเห็นไหมเนี่ย มีการลงรักปิดทองฮะแล้วก็นี่ก็คือใยรักล่ะครับที่แปรสภาพเนี่ย ลงมานะครับ ตรงซอก ด้วยความที่ว่ามืดเนาะเราก็จะเห็นยากหน่อยเพราะว่าไฟลงไปไม่ถึงเนี่ยฮะอย่างเงี้ย นี่คือลักที่กำลังแปรสภาพนะครับอยู่ตามซอกนะครับ ไฟส่องลงไปไม่ถึงเนี่ยก็จะเห็นได้แค่นี้แหละครับ เพราะว่าปิดตา ยันยุ่งนี่นะครับก็ <laughs> ก็ซอกมุมเยอะฮะเนี่ยเห็นได้แค่นี้เห็นไหมฮะเนี่ย นี่ไฟลงไปได้ขนาดนี้แล้วฮะปรับได้ขนาดนี้เห็นไหม เกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพ อีกนานแล้วครับเพราะตรงนี้อยู่ในซอกเลยนะครับอ่าเลื่อนลงมานะครับอันนี้มามาดูตรงส่วนที่ ผิวเปิดที่เรามองกันนะฮะว่าเปิดเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่าตรงนี้ฮะ นี่คือส่วนที่ผมเคยชี้ว่าเนี่ย ลักหลุดไปแล้ว เริ่ม เห็นแล้วฮะเนี่ย เขาจะเล่นแสงเนาะเนี่ย แล้วก็มีส่วนที่ยังเหลืออยู่แล้วก็มีทอง แปะอยู่ไม่ใช่ผิวโลหะหรอกครับเพราะว่าเขาลอยอยู่ครับติดอยู่ตรง ใยของลักนี่แหละครับที่แปรสภาพครับกดพอเขาปิดทองปิดลงลักเสร็จเขาก็ปิดแปะทองแปะทองเขาก็กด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 เขาก็ต้องมีการ นวดครับนวดให้ทองเนี่ยเรียบนะฮะ ไม่ไม่มีความที่ว่าโอ้ยท่านทำรีบท่านใช้เวลาน้อยท่านต้องรีบแจกไม่มีหรอกครับนี่ครับความประณีตแหละครับเนี่ยมีทองติดอยู่อย่างเงี้ยฮะ นี่ซอกเป็นอย่างเงี้ย นะฮะนี่ตามซอก มองได้แค่นี้ซอกลึกนะแล้วก็มาที่นิ้วเนาะเอานิ้วนี้แล้วกันนั่น เป็นยังไงฮะ ยังไม่เห็นผิวโลหะนะครับ อันนี้คือ ลักที่เปลี่ยนสภาพครับแล้วก็มีทองละเลื่อละเลื่อนะครับนี่ภาษาละเลื่อเห็นไหมฮะเนี่ย ตามอย่างนี้ครับ บ่งบอกถึงความผิวที่ ผ่านกาลเวลามานะครับเนี่ยเห็นไหมมีการลอกของลักนะครับนี่ เดี๋ยวผมปรับดีๆกัน นี่เห็นไหมฮะ นี่ทองแปะอยู่นี่เลยปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่นี่นี่ นี่ทองคำเปลวครับก็มีแค่นี้จริงๆบางคนบอกอ้ามาดูลักดูทองดูเอาก็ เขาเคลือบด้วยลักด้วยทองอยู่อย่างนี้แล้วจะให้พูดยังไงล่ะผม ผมพูดผมไม่ได้นั่งอยู่บันไดเลื่อนเนาะผมจะได้ไปพูดอะไรได้มากมายเนาะใช่ไหมฮะเนี่ยฮะอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะลักยังอยู่แล้วก็เนี่ยทองครับแล้วก็การแปลสภาพ นะ ง่ายครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ เพื่อนๆก็ดูที่บ้านได้เทียบกันได้ครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับ บอกให้ ไอ้ท็อปสิบนะฮะ ของแต่ละแต่ของพระแต่ละอย่างฮะเอาขึ้นกล้องมั่งครับ เขาจะได้เทียบกันทั้งประเทศฮะนะฮะ รออยู่คนเดียวแล้วรออยู่อยู่อยู่คือเซียนนะเอาขึ้นเลยครับ ขึ้นกล้องนะฮะ รับรองว่าทุกคนจะ ปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย ถ้าถ้าองค์นี้เป็นของเซียนเซียนขึ้นปุ๊บเพื่อนๆอ้าวเพื่อนๆก็ซื้อกล้องมาใช่ไหมซื้อกล้องมาเสร็จก็ทีวีก็มีอยู่ทุกบ้านอยู่แล้วเสียบปั๊บเข้าไปก็ อ้าวเหมือนกันของผมก็แท้อ่าเห็นไหม ก็จบ ขึ้นสักทีนี้ใช่ไหมฮะ เล่นเล่นส่องอยู่คนเดียวมันก็เนาะ ผมก็ผมก็รำคาญนะเล่นส่องอยู่คนเดียวปั๊บปั๊บปั๊บทำเป็น เอียงหน้าเอียงหลังนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะทองนะครับแล้วก็มีการแปรสภาพนะครับ อุ้ยขอโทษครับ นะเนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงนี้จะเป็นผงแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะจะเป็นผงแล้วเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย จากจากอย่างเงี้ยเขาจะเป็นผงละ เดี๋ยวเขาก็หลุดเนี่ยฮะ เรียกว่าปฏิกิริยา shocking ไปหาดูได้นะเนี่ยทั้งหมดนี้เป็นรูก็ไม่ใช่ ไม่ชัดเจนตรงนี้เป็นอะไรนะ น่าจะเป็นแผ่นลักนะ นี่ไง เหมือนเราดูพระเนื้อดินไหม เห็นไหมฮะ ลองดูในซอกบ้างเผื่อเราเห็นอะไร ดูยาก ดูยากเนาะนี่นี่นี่บริเวณบริเวณอ่า น่าจะเป็นเดี๋ยวนะครับผมไล่กัน อันนี้มือนิ้วมานี่น่าจะเป็นบริเวณพระนาภีท้องแล้วนี่โอ้โหเห็นไหมตรงส่วนที่เป็นท้องที่เป็นสามเหลี่ยม ระหว่างแขนแล้วครับเนี่ยดูสิเห็นไหม นี่แหละครับผิวของโลหะหล่อแล้วครับเนี่ย กดกดกดลักเข้าไปก็จะติดก็จะเป็น ก็จะเห็นผิว พื้นที่ที่ขรุขระนะเพราะเขากดเข้าไปแน่นนะครับเพื่อที่จะให้ติดนะครับเนี่ยก็จะเป็นผิวอย่างเงี้ยฮะนี่ค่ะหล่อนะครับหล่อนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ก็นี่พระเอกของเรานะครับเหมือนเดิมนะครับ ใหญ่ ขนาดใหญ่พอสมควรนะสองอันนะลงมานะครับ บริเวณ เดี๋ยวนะครับ แถวไหนแล้วเนี่ย ปั๊บมีท้องลงมาปั๊บ ดูกัน ตรงนี้ อ๋ออันนี้เป็นแขนแขนที่ท่าน ท่านหลวงเนาะ นี่ตรงนี้แถวนี้จะเป็นเหมือนเลขหนึ่ง ที่อยู่ตรง ส่วนล่างแล้วครับเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยชัดๆเอาเอาเอานี่ต้องอย่างนี้ถึงจะเห็นนี่นี่นี่ต้องโฟกัสอย่างนี้นี่จะเห็นเรื่อยๆเห็นไหมฮะนี่ นี่ฮะทอง แปะ อันนี้ก็หลุดไปแล้วเนาะ ตรงส่วนนี้ยังเหลืออยู่เห็นไหม นี่ฮะทองคำเปลวนะครับ มีความเรียบร้อยมีความประณีตในการทำแล้วครับ ไม่ใช่ว่า รีบรีบรีบท่านรีบรีบ ท่านเป็นพระ งานในวัดไม่ต้องรีบแล้วครับ มีแต่ความประณีตแหละครับสมัยโบราณนะครับ เนี่ยโอ้ชัดเลย การแปรสภาพของลักอันนี้ลักครับ นี่ฮะอันนี้ทองคำเปลวนะครับ โอเคเนาะเนี่ยเห็นไหม ทั้งองค์เหรอครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากส่องให้เพื่อนๆดูหรอกผมกลัวยาวยาวแล้วเพื่อนๆเสียเวลาเนาะ จะได้ดูองค์อื่นเทียบกันไปเรื่อยๆฮะ พระผมยังมีอีกเยอะเอามาเทียบกันเลยครับ ในเมื่อว่าเซียนเขาไม่ขึ้นผมก็ขึ้นอยู่คนเดียวอย่างนี้นะครับเนี่ยครับทำให้ดูอย่างเงี้ยฮะเนี่ย ทำยังไงได้ล่ะครับพระเขาเนาะนี่เห็นไหมเพื่อนๆ พระเขา เราจะไปบังคับเขาได้หรือว่าให้เอาขึ้นกล้องพันเอ็กใช่ไหมเนี่ย วางอยู่นี้เลยฮะใหญ่ นี่อันนี้เป็นรูเป็นรูเนาะนี่เห็นไหม เป็นรูก็ยังมีติดอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เกิดจากการเท อาจจะ ตรงนี้อาจจะมีเม็ดอะไรไม่รู้ครับใช่ไหมฮะพอ อยู่อย่างนี้พอโลหะมาปั๊บก็เป็นหลุมลงไปเลยฮะเนี่ย นะ ตรงนี้ก็มี เนี่ย ความไม่สม่ำเสมอก็เกิดขึ้นได้เพราะว่า เป็นงานฝีมือเนาะ handmade เนี่ยเห็นไหมฮะ โอเคเนาะเนี่ย สวยไหมสวยไหมโอ้ถ้าเก๊ขนาดนี้อยากดูของจริงจริงๆเลยอยากดูของแท้เนาะ ถ้าเก๊เนี่ยขนาดนี้นะนี่เห็นไหมพอผมปรับโฟกัสแล้วเพื่อนๆจะเห็นทองนะเห็นไหม ยังไม่ถึงเนื้อหรอกครับรักคุมอยู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทองก็จะอยู่กับรักเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมพยายามอยากให้เพื่อนๆเห็นฮะเดี๋ยวจะหาว่าผม นะเห็นไหมพอผมปรับโฟกัสหน่อยเพื่อนๆจะเห็นสีเหลืองๆนะครับเนี่ย เนี่ยอยู่ตามนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยนะฮะ เมื่อดูจาก พิมพ์ซึ่งสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษพระองค์นี้หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับปิดตายันยุ่ง พิมพ์ ถูกตามที่บรรพบุรุษสั่งสอนมานะครับแล้วก็ ความเก่าดูจากลักษณ์ที่คุมอยู่เกิดการแปรสภาพตามแนวทางของมารบูรพาพระองค์นี้ แท้ครับ ขอบคุณครับ